เรื่องเล่าจากคลินิกหลอน คลินิกเวชกรรมแห่งนี้ตั้งอยู่อย่างเงียบๆในตึกแถวเก่าแก่ ที่ด้านนอกอาจจะดูเหมือนคลินิกทั่วไป แต่สำหรับคนที่ทำงานอยู่ที่นี่ หรือแม้แต่คนไข้บางรายที่สัมผัสได้จะรู้ดีว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่คนเป็น บรรยากาศของคลินิกในตอนกลางวันก็ดูจะวุ่นวายปกติ แต่เมื่อตะวันลับฟ้าคนไข้คนสุดท้ายกลับบ้านไปแล้ว ความวังเวงก็เริ่มคืบคลานเข้ามาทุกที ปิ่น พยาบาลสาวที่ทำงานที่นี่มาได้ปีกว่า เริ่มชินชากับความผิดปกติ แต่ไม่เคยหายกลัว เรื่องราวเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ปิ่นพยายามบอกตัวเองว่า เธอแค่ตาฝาด คลินิกในตอนกลางคืน มีเพียงแสงไฟสลัวๆจากโคมไฟไม่กี่ดวง มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะ เห็นอะไรแวบๆ แต่ เงาดำที่เธอเห็น มันไม่ใช่แค่เงาธรรมดา บางครั้ง ขณะที่เธอกำลังจัดยาอยู่ในเคาน์เตอร์ หางตาของเธอจะจับภาพเงาดำทะมึน เดินผ่านจากห้องตรวจที่หนึ่งไปยังอีกห้องตรวจ หนึ่งอย่างเชื่องช้า มันเป็นเงาที่มีรูปร่างคล้ายคน แต่ทึบและดำสนิทจนน่ากลัว ปิ่นเคยลองรวบรวมความกล้าเดินตามไปดู แต่ปลายทางก็มีเพียงความว่างเปล่าและความเย็นเยือกที่พัดผ่านต้นคอ ที่น่ากลัวกว่านั้น คือบางคืนที่เธอต้องอยู่จัดของจนดึก เธอมักจะเห็นเงาดำนั้นนั่งนิ่งๆอยู่ตรงมุมห้องพักเจ้าหน้าที่ เป็นมุมที่มืดที่สุดในคลินิก มันจะนั่งกอดเข่าไม่ไหวติง แต่ปิ่นรู้สึกได้ถึงสายตาที่มองมา กำลังจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา เธอทำได้เพียงก้มหน้าก้มตาทำงานให้เสร็จ แล้วรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุด มีอยู่เย็นวันหนึ่ง ปิ่นกำลังจะปิดคลินิก เธอเห็นพี่ออน พยาบาลรุ่นพี่กำลังเดินเข้าไปในห้องน้ำ พี่ออนคะ เดี๋ยวปิ่นรอ ปิดคลินิกพร้อมกันเลยนะคะ เธอตะโกนบอก แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เธอรออยู่เกือบ10 นาทีก็ยังไม่เห็นพี่ออนออกมา จึงตัดสินใจเคาะประตูเรียก แต่เมื่อเปิดเข้าไปก็พบเพียงความว่างเปล่า วันรุ่งขึ้น เธอจึงเอ่ยปากถามพี่ออน เมื่อวานพี่ออนกลับตอนไหนคะ ไม่เห็นบอกปิ่นเลย พี่ออนขมวดคิ้ว เมื่อวานพี่หยุดนะ ไม่ได้เข้าคลินิกเลยทั้งวัน คำตอบนั้นทำให้ปิ่นเย็นวาบไปถึงสันหลัง และคนที่เห็นเมื่อวานคือใครกันนะ เรื่องไม่ได้เกิดกับแค่เจ้าหน้าที่ คนไข้หลายคนก็เคยเจอเรื่องแปลกๆ มีคุณป้าคนหนึ่งมานั่งรอหมออยู่หน้าห้องตรวจเบอร์2ซึ่งเป็นห้องว่างที่ไม่มีหมอเข้าตรวจในวันนั้น ระหว่างที่เธอรอก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้สะอึกสะอื้นเบาๆ ดังมาจากในห้อง คุณป้าคิดว่าอาจจะมีคนไข้เคสหนักอยู่ข้างใน จึงไม่ได้เอะใจอะไร แต่ เมื่อเธอถามพยาบาลคนอื่นๆ ทุกคนก็ยืนยันว่าห้องนั้นเป็นห้องว่างไม่ได้ใช้งาน หมอวิทย์ เป็นแพทย์เจ้าของไข้ที่ยึดมั่นในหลักวิทยาศาสตร์มาตลอด เขาคิดว่าเรื่องที่พยาบาลเล่ากันเป็นแค่จินตนาการที่เกิดจากความเหนื่อยล้า จนกระทั่งคืนหนึ่งที่เขาต้องอยู่เคลียร์เอกสารคนไข้จนดึกดื่น คลินิกเงียบสงัด มีเพียงเสียงแอร์ที่ดังหึ่งหึ่ง หมอวิทย์นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานในห้องตรวจ เขาเอนหลังพักพนักเก้าอี้พลางถอนหายใจ แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นเงาสะท้อนของตัวเองบนกระจกตู้ยาที่อยู่ตรงข้าม ในเงาสะท้อนนั้น เขายังคงนั่งอยู่ที่เดิม แต่ที่ด้านหลังเก้าอี้ของเขา มีเงาร่างของชายคนหนึ่งยืนอยู่ เป็นชายชราผอมเกร็ง สวมชุดคนไข้แบบเก่าๆ ดวงตาบูลึกกำลังก้มหน้าลงมา ใกล้จนแทบจะชิดต้นคอของเขาในเงาสะท้อน หมอวิทย์หัวใจตกวูบ เขาสะดุ้งตัว แล้วหันควับกลับไปมองข้างหลังอย่างรวดเร็ว แต่ทว่า ก็มีเพียงความว่างเปล่าและผนังเท่านั้น เขารีบหันกลับไปมองที่กระจกอีกครั้ง เงาของชายชราได้หายไปแล้ว เหลือเพียงเงาสะท้อนของตัวเขาที่นั่งหน้าซีดเฝือดอยู่เพียงลำพัง คืนนั้นเป็นคืนแรกที่หมอวิทย์เก็บข้าวของกลับบ้าน โดยไม่รอให้ฟ้าสาง พี่จอย พยาบาลอีกคนที่เข้าเวรดึกบ่อยๆ เคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เธอไม่กล้าเดินผ่านแผนกผู้ป่วยใน ที่มีเตียงว่างๆอีกเลย คืนนั้น มีคนไข้นอนอยู่แค่2เตียงจากทั้งหมด5เตียง ขณะที่พี่จอยกำลังเดินตรวจ เธอได้ยินเสียงคนไอกระแอมกระแอมเบาๆ ดังมาจากเตียงสุดท้ายริมหน้าต่าง ซึ่งเป็นเตียงที่ว่างที่ไม่มีใครนอน มีอะไรหรือเปล่าคะ เธอขานรับตามสัญชาตญาณ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบ เธอจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ผ้าปูที่นอนที่ถูกพับไว้อย่างเรียบร้อย ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแน่นอน แต่แล้ว เธอก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เป็นเสียงกระซิบแหบพร่า เรียกชื่อเธอเบาๆ จอย ช่วยด้วย เสียงนั้นดังมาจากใต้เตียง หลังจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งหมอและพยาบาลเริ่มสื่อสารกันอย่างระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องที่พวกเขาเจอ แต่ไม่มีที่ไหนเลยที่จะเป็นศูนย์กลางของความผิดปกติได้เท่ากับห้องตรวจหมายเลข2ห้องที่มักจะมีเสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมาในยามวิกาล คืนหนึ่ง ปิ่น ต้องอยู่เคลียร์สต็อกยาที่ใกล้จะหมดอายุจนดึกดื่น เธอพบว่าแฟ้มประวัติยาบางส่วนหายไป และจำได้ว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายแถวห้องตรวจทั้งสองห้อง เธอเดินไปที่ห้องตรวจหมายเลข1แต่ก็ไม่เจอ ด้วยความลังเล เธอจึงจำใจต้องเดินไปยังห้องตรวจหมายเลข2ที่ประตูไม่ได้ล็อกไว้ ทันทีที่ผลักประตูเข้าไป อากาศภายในห้องก็หนักอึ้งและเย็นเยือกกว่าข้างนอกอย่างชัดเจน เป็นความเย็นที่กัดลึกถึงกระดูก ไม่ใช่ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศ ปิ่นรีบเปิดไฟ แต่หลอดไฟกลับกระพริบติดๆดับๆอยู่ 2-3 ครั้ง ก่อนจะสว่างจ้าขึ้นมา เธอกวาดสายตามองหาแฟ้มเอกสาร แต่แล้วจมูกก็ได้กลิ่นบางอย่าง มันไม่ใช่กลิ่นแอลกอฮอล์หรือยาแบบปกติ แต่มันเป็นกลิ่นยาฆ่าเชื้อที่รุนแรงและเก่าคลำคลึก คล้ายกับกลิ่นของโรงพยาบาลในสมัยก่อน และแล้วเธอก็ได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นที่เคยได้ยินจากข้างนอก คราวนี้ มันดังชัดเจนอยู่ภายในห้องนี้เอง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง ดังมาจากมุมห้องที่มืดที่สุด ปิ่น ยืนตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นระรัว เธอค่อยๆหันไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใคร เธอพยายามบอกตัวเองว่าหูแว่วไปเองแล้วหันไปสนใจเตียงตรวจคนไข้ที่ตั้งอยู่กลางห้อง และนั่นคือตอนที่เธอได้เห็นภาพที่ทำให้แทบล้มทั้งยืน บนพื้นสแตนเลสขัดเงาของขาเตียง มันสะท้อนภาพภายในห้องเหมือนกระจกเงา ร่างของเด็กผู้หญิงตัวเล็กในชุดกระโปรงสีซีด ปิ่นจ้องมองภาพนั้นด้วยความหวาดผวา ในเงาสะท้อนนั้นไม่มีตัวเธออยู่เลย มีเพียงภาพโศกนาฏกรรมในอดีตที่ฉายซ้ำไปซ้ำมาดวงตาที่โบลึกและเต็มไปด้วยคราบน้ำตาคู่นั้น จ้องมา ทำให้โลกทั้งใบของปิ่นหยุดหมุน มันไม่ใช่แค่การมองแต่มันคือการจ้องมองที่ทะลุผ่านมิติเวลามายังเธอ โดยตรง ความเศร้าโศกในแววตานั้นแปรเปลี่ยนเป็นความเย็นชาที่น่าขนลุก ช่วยหนูด้วย เสียงกระซิบแหบหวยของเด็กผู้หญิงดังขึ้น ไม่ได้มาจากในเงา แต่ดังแผ่วเบาอยู่ข้างหูของปิ่นเอง ปิ่นกรีดร้องมาสุดเสียง เธอผงะถอยหลังจนแผ่นหลังกระแทกเข้ากับผนังห้องอย่างแรง ความกลัวสุดขีดทำให้เธอสับขาวิ่งพรวดพราดออกมาจากห้องตรวจโดยไม่คิดชีวิต เธอไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง ประตูห้องที่เธอวิ่งผ่านกระแทกปิดดังปัง ตามหลังเธอมาเอง ราวกับมีคนกระชากปิดมันอย่างแรง เธอวิ่งมาจนถึงเคาน์เตอร์พยาบาล ทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจ ตัวสั่นเทาไปทั้งร่างเหงื่อกาฬแตกพลั่กราวกับคนไปตากฝนมา เช้าวันรุ่งขึ้น บรรยากาศในคลินิกวังเวงกว่าที่เคยเป็นมา ปิ่น มาทำงานด้วยใบหน้าที่ซีดเซียวและขอบตาที่ดำคล้ำ เธอแทบไม่ได้นอนทั้งคืน ภาพในเงาสะท้อนและเสียงกระซิบข้างหูยังคงวนเวียนอยู่ในหัวไม่จางหาย หมอวิทย์สังเกตเห็นอาการของปิ่นได้ทันที เขารู้ว่า สิ่งที่เธอเจอเมื่อคืนต้องเลวร้ายกว่าที่เขาเคยประสบมาทั้งหมด และเขาก็สังเกตบางอย่าง ที่ทำให้ต้องขมวดคิ้ว บนผืนหน้าห้องตรงห้องตรวจหมายเลข2ที่แม่บ้านเพิ่งถูไปเมื่อเช้า มีรอยเท้าเล็กๆเหมือนรอยเท้าเด็กที่เปื้อนฝุ่นจางๆ ประทับอยู่ 2-3 รอย มุ่งหน้าออกจากห้อง เขาต้องคุยกับคุณหมอเจ้าของคลินิก หมอวิทย์พูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง เขาหมายถึงคุณหมออาวุโสที่ตอนนี้เกษียณตัวเองไปแล้ว แต่ยังคงแวะเวียนมาที่คลินิกแห่งนี้บ้างเป็นครั้งคราว บ่ายวันนั้น ทั้งสอง ได้เข้าพบคุณหมอ งานเก่าๆ ของท่านที่อยู่หลังสุดของคลินิก ห้องที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอับของกระดาษและยาแผนโบราณ เมื่อหมอวิทย์และปิ่นเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่พบเจอตั้งแต่เงาดำชายชราในชุดคนไข้ ไปจนถึงเรื่องล่าสุดของยายแก่ผมยาว และเด็กผู้หญิงในห้องตรวจหมายเลข2คุณหมออาวุโส ก็ถอนหายใจยาว แววตาที่เคยสดใส กับฉายแววเศร้าสร้อยและรู้สึกผิดอย่างเห็นได้ชัด หมอคิดว่าสักวัน พวกคุณก็ต้องเจอจนได้ท่านเอ่ยขึ้นช้าๆแล้วความจริงอันน่าสะพรึงกลัวก็ถูกเปิดเผย ราว 40 ปีก่อน คลินิกแห่งนี้เคยเป็นเพียงสถานพยาบาลเล็กๆที่รับทำคลอดและรักษาโรคเด็กโดยเฉพาะ ห้องตรวจหมายเลข2ในตอนนั้นคือห้องพักฟื้นสำหรับผู้ป่วยเด็กอาการหนัก ยายพินคือชื่อของหญิงชราที่ทุกคนเห็น ท่านรักหลานสาวคนเดียวของท่านที่ชื่อน้องแก้ว มากกว่าชีวิตของตัวเอง วันหนึ่ง น้องแก้วป่วยหนักด้วยโรคไข้เลือดออกสายพันธุ์รุนแรง และถูกส่งตัวมารักษาที่นี่ ยายพินเฝ้าดูแลหลานไม่ห่างกาย ลูบหัวสวดมนต์และกล่อมหลานอยู่ข้างเตียงตลอดเวลา แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็ไม่มีจริง น้องแก้วเสียชีวิตลงอย่างสงบบนเตียงในห้องนั้นเอง ความตายของหลานสาวได้ฉีกหัวใจของยายพินออกเป็นชิ้นๆ ท่านไม่ยอมรับความจริง โทษว่าเป็นความผิดของหมอและพยาบาล และโทษตัวเองที่ไม่สามารถปกป้องแก้วตาดวงใจของท่านไว้ได้ ความเศร้าโศกที่มากมายมหาศาลเกินกว่ามนุษย์จะรับไหว ได้พันธนาการดวงวิญญาณของท่านไว้กับสถานที่แห่งนี้ หลังจากนั้นไม่นาน ยายพินก็ตรอมใจตายตามหลานสาวไป แต่ดวงวิญญาณของท่านไม่เคยจากไปไหน วิญญาณของยายพินยังคงวนเวียนทำในสิ่งที่ท่านทำตอนมีชีวิต คุณหมออาวุโสเล่าต่อด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ท่านยังคงคิดว่าหลานสาวของท่านยังป่วย และนอนอยู่บนเตียงในห้องนั้น ท่านจะคอยลูบหัวเด็กคนอื่นๆ ที่เข้ามาในคลินิก เพราะคิดว่าเป็นน้องแก้ว เสียงสะอื้นที่ได้ยินก็คือเสียงร้องไห้ของท่านที่ไม่เคยหยุดลงเลยนับตั้งแต่วันนั้น แล้วเสียงเด็กผู้หญิงล่ะคะ ปิ่นถามเสียงสั่น นั่นคือวิญญาณของน้องแก้ว คุณหมออาวุโสหลับตาลง เขาไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร แต่เขาถูกกักขังด้วยความรักและความห่วงหาที่มาจากยายของตัวเอง เขาไปไหนไม่ได้ เสียงที่กระซิบว่าช่วยหนูด้วย ก็คือเสียงของเด็กน้อยที่อยากจะเป็นอิสระ ทันทีที่คุณหมออาวุโสพูดจบ เอียด เสียงบานประตูห้องทำงานที่ปิดสนิทอยู่ ค่อยๆ ดังขึ้นเองอย่างช้าๆ พร้อมกับอุณหภูมิในห้องที่ลดลงอย่างรวดเร็ว จนทุกคนรู้สึกได้ถึงความเย็นที่เสียดแทงผิวที่ช่องประตู ซึ่งแง้มเปิดออกเองนั้น ทุกคนในห้องเห็นตรงกัน มีเงาของร่างเล็กๆ ร่างหนึ่ง ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นในความมืดสลัวของโถงทางเดิน ก่อนที่เงาเล็กๆ นั้นจะค่อยๆ ถอยห่างและเลือนหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงเสียงสะอื้นแผ่วเบา เหมือนเสียงของเด็กผู้หญิง ที่ค่อยๆ จางหายไปพร้อมกับความเย็นเยือก บัดนี้ พวกเขาไม่ได้แค่รับรู้เรื่องเล่าอีกต่อไป แต่กำลังเผชิญหน้ากับดวงวิญญาณที่ถูกจองจำ และคำถามสำคัญก็คือ พวกเขาจะช่วยปลดปล่อยเด็กน้อยคนนั้นได้อย่างไร